สวัสดีครับเด็กๆชั้นป .ห้า ทุกๆคนยินดีต้อนรับเด็กๆทุกๆคนเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอุ้มเออเนาะวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครูอุ้มนำความรู้ภาษาไทยดีๆมาฝากเด็กๆป .ห้า ด้วยวันนี้เราเรียนเรื่องนี้ลูกตอนนี้เรากำลังคลุ่นอ่าคลุ่นใช่ไหม คลุ่นนะติดอยู่ในเรื่องของชนิดของคำเราเรียนไปหลายชนิดและวันนี้มาถึงคิวของคำกริยาเรื่องของคำกริยาในระดับชั้นป .ห้า เนี่ยถือว่าไม่ยากนะลูกนะถือว่าไม่ยากถ้าใครตั้งใจฟังรับรองว่าเรียนแล้วเข้าใจแน่นอนสามารถนำไปใช้ในห้องเรียนได้เลยเนาะคำกริยาคืออะไรมาลุยลูกเด็กป .ห้า คำกริยาคือคำที่แสดงการกระทำ ของประธานหรือบุคคลในประโยคอ่ะเรามาดูอันนี้นะลูกนะครูอุ้มยกตัวอย่างประโยคเช่นพี่สาวนอนอ่าพี่สาวนอนอะไรคือคำกริยานอนคือคำกริยาถูกปะบอกการกระทำของใครของประธานในประโยคว่าพี่สาวของเราเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่พี่สาวของเรากำลังนอนอยู่เออนี่นะพี่สาวของเรากำลังนอนอยู่เห็นปะอ่ะดูอีกดูอีกประโยคนึงจะได้เข้าใจน้องวิ่งอะไรคือคำกริยาวิ่งอ่าวิ่งคือคำกริยาบอกการกระทำของประธานในประโยคนั่นก็คือน้องน้องทำอะไรน้องไม่ได้นอนพี่น่ะนอนแต่น้องไม่ได้นอนน้องไปไหนน้องไปวิ่งจ้าโอเคไหมโอเคนี่แหละคือคำกริยาไม่ยากเอาผ่านไปก่อนนะคราวนี้เรามาดูชนิดของคำกริยาชื่อมันอาจจะยากนะลูกนะแต่ลองเปิดใจรับรองว่าเข้าใจแน่นอนนะชนิดของคำกริยาเนี่ยมีสี่ชนิดที่เราจะต้องเรียนกันในวันนี้หนึ่งสกรรมกริยาคือกริยาที่ต้องการกรรมสองอกรรมกริยากริยาไม่ต้องการกรรมลูกสามวิกะตัถะกริยาคือกริยาที่ต้องเติมเต็มและสี่สุดท้ายกริยานุเคราะห์คือคำช่วยกริยาสี่ชนิดนี้เราจะเรียนเจาะลึกไปทีละชนิดมาเริ่มต้นด้วยอันแรกลูกสกรรมกริยาสกรรมกริยาคือกริยาที่ต้องการกรรมจะต้องมีกรรมมารองรับอยู่เสมอประโยคในภาษาไทยเนี่ยมันจะคือประธานกริยากรรมถูกไหมอันนี้ต้องครบประธานกริยากรรมอ่ากรรมไม่ต้องกระดกลิ้นนะลูกครูอุ้มเผลอนะประธานกริยากรรมอันนี้ต้องครบนะเอาเรามาดูแม่ค้าขายผัก แม่ค้าขายผักใครเป็นประธานแม่ค้าอะไรเป็นกริยาลูก ขายอะไรเป็นกรรมผักลูกเห็นไหมถูกขายอันนี้เรียกสกรรมกริยากริยาที่ต้องการกรรมเอาอีกประโยคนึงคุณพ่อเขียนรายงานการประชุมใครเป็นประธานคุณพ่อคุณพ่อเป็นประธานใครเป็นอะไรเป็นกริยาลูกเขียนเห็นไหมคุณพ่อทำอะไรล่ะอ๋อคุณพ่อเขียนเขียนอะไร เขียนรายงานการประชุมดังนั้นรายงานการประชุมเนี่ยเป็นกรรมอ่าสกรรมกิยาจะต้องตามด้วยกรรมเสมอถ้าครูอุ้มบอกเฉยๆว่าแม่ค้าขายรู้ไหมว่าขายอะไรไม่รู้เนาะมันขาดใจความที่สมบูรณ์นะคุณพ่อเขียนรู้ไหมว่าเขียนอะไรไม่รู้ถูกไหมดังนั้นจะต้องเติมกรรมลงไปเพื่อให้ประโยคเนี่ยเป็นประโยคที่สมบูรณ์เอออันนี้ก็ผักเนาะแม่ค้าขายผักไงก็เลยมีรูปผักอันนี้ก็คือคุณพ่อเนี่ยกำลังเครียดเลยเพราะว่าต้องเขียนรายงานการประชุมนั่นเองโอเคผ่านไปสกรรมกิยาชนิดที่สองลูก อกรรมกิยาอกรรมเนี่ยแปลว่าไม่ก็คือกริยาที่ไม่ต้องการกรรม ไม่จำเป็นต้องมีกรรมในประโยคแล้วเพราะว่าประโยคมันสมบูรณ์ด้วยตัวของมันเองแล้วอ้าวเรามาดูฝนตกหนัก ฝนตกหนักอะไรเป็นประธานฝนเป็นประธานถูกไหมอะไรเป็นกริยาตกเป็นกริยา อะไรเป็นขยายกริยาลูกหนัก หนักก็คือขยายตกตกยังไงตกอย่างหนักเห็นไหมอันนี้คือไม่มีกรรมเลยฝนตกครบถ้วนสมบูรณ์เลยฝนตกครบถ้วนแล้วไม่ต้องมีกรรมมารองรับอันนี้คืออกรรมกริยาลูกอ้าวอีกประโยคนึงเธอร้องไห้ เธอร้องไห้อะไรเป็นประธานเธอเป็นประธานอะไรเป็นกริยาร้องไห้เป็นกริยามีกรรมไหมไม่มีกรรมมันสมบูรณ์แล้วรู้แล้วว่าใครทำอะไรอ๋อรู้แล้วว่าเธอน่ะนั่งร้องไห้อยู่นี่ไงเธอนั่งร้องไห้กำลังเศร้าเลยก้มหน้าลงไปนะลูกบีบน้ำตาเออแล้วก็อันนี้คือฝนตกหนักโอเคปะโอเคผ่านไปอกรรมกริยากริยาที่ไม่ต้องการกรรมชนิดที่สามลูกวิกะตัถะกริยาอันนี้ต้องอ่านให้ถูกต้องนะลูกนะเดี๋ยวจะอ่านผิดนะอ้าวออกเสียงพร้อมกันวิกะตัถะกริยา วิกะตัถะกริยาวิกะตัถะกริยาโอเคเรียกว่ากริยาที่ต้องเติมเต็มครูอุ้มเนี่ยจะให้ชื่อว่ากริยาเปรียบเทียบละกันจะได้เข้าใจง่ายกริยาเปรียบเทียบอ่ากริยาเปรียบเทียบอ้าวเรามาดูทำไมถึงเรียกว่ากริยาเปรียบเทียบเพราะมันจะมีคำว่าเป็นคำว่าเหมือนคำว่าเท่าคำว่าคล้ายคำว่าคือเหมือนมันจะเปรียบ สิ่งของสองสิ่งอ่าสิ่งของสองสิ่งให้มีค่าเท่ากันอ้าวดูนะคุณสวยเหมือนแม่อ่าเป็นการเปรียบเทียบว่าคุณกับแม่สวยเหมือนกันเลยเห็นไหมคุณสวยเหมือนแม่มีคำว่าเหมือนคุณสวยเหมือนแม่ของคุณนั่นแหละเออเห็นไหมมีคำว่าเหมือนนะอันนี้ผมเป็นตำรวจมีคำว่าเป็นลูกผมเป็น ตำรวจเห็นปะอันนี้คือกริยาเปรียบเทียบหรือกริยาที่ต้องเติมเต็มนะลูกนะมักมีคำว่าเป็นคำว่าเหมือนคำว่าเท่าคำว่าคล้ายคำว่าคือฉันหน้าตาคล้ายพ่ออ่าฉันคือคุณครูฉันสูงเท่าเธออย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะเออครบถ้วนไหมครบถ้วนนะถ้าเจอคำว่าเป็นเหมือนเท่าคล้ายคือมันคือวิกะตัถะกริยาโอเคนะโอเค ผ่านแล้วก็กริยาชนิดสุดท้ายที่เราจะเรียนในวันนี้ลูกคือกริยานุเคราะห์อ่ามันมาจากคำว่ากริยาบวกอนุเคราะห์เนาะกริยาบวกอนุเคราะห์คำว่าอนุเคราะห์เนี่ยแปลว่าช่วยลูกรวมและเป็นคำว่ากริยานุเคราะห์ก็คือคำช่วยกริยามักจะเป็นไม่ใช่มักจะเป็นมักจะมีคำว่าควรถูกอาจจะต้องกำลังจงควรถูกอาจจะต้องกำลังจงคำพวกนี้เนี่ยมันจะช่วยให้คำกริยาเนี่ยสื่อความหมายไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งชัดเจนยิ่งขึ้นอ้าวเรามาดูลูกอันนี้คือจงทำดีสมมุติว่าครูอุ้มพูดเฉยๆว่าทำดี รู้เจตนาหรือยังอ่าอยู่ดีก็พูดขึ้นมาว่าทำดีรู้เจตนาไหมไม่รู้เจตนาไม่รู้ว่าต้องการอะไรแต่ถ้าครูอุ้มบอกว่าจงทำดีอันนี้คือกึ่งกึ่งสั่งอ่ากึ่งกึ่งสั่งกึ่งกึ่งสอนเนาะจงทำดีควร ทำดีเห็นไหมเอออันนี้คือรู้เจตนาแล้วเนาะว่าฉันสั่งนะว่าเธอต้องทำดีฉันแนะนำเธออยู่นะว่าเธอต้องทำดีโอเคไหมโอเคเนาะอันนี้คือคำช่วยกริยาทำให้กริยาเนี่ยมีความหมายที่ชัดเจนยิ่งขึ้นอ้าวอีกประโยคนึงลูกเขากำลังมาถ้าครูอุ้มพูดว่าเขามาเฉยๆก็สื่อได้ถูกไหมเขามาเฉยๆแต่เราไม่รู้ว่าเขามาเนี่ยเขามาแล้วหรืออะไรยังไงถูกไหมเขามาก็สื่อความหมายเขามาอ๋อเขาเดินมานู่นละเขามาแต่ถ้าครูอุ้มบอกว่าเขากำลังมามันมีคำช่วยว่ากำลังแสดงว่าเขามาถึงยังเขายังมาไม่ถึงเขากำลังมาสมมุติว่าเพื่อนเพื่อนถามว่าเยป๊อปจะมาอีกกี่นาทีเนี่ยเฮ้ยรอแป๊บนึงอีกสิบห้านาทีมันกำลังมา <laughs> อย่างนี้ใช่ไหมก็ทำให้เรารู้ได้ว่ายังมาไม่ถึงกำลังมานั่นเองโอเคไหมมักจะมีคำว่าควรถูกอาจจะต้องกำลังจงโอเคจำไว้นะคำเหล่านี้คือคำกริยานุเคราะห์หรือคำช่วยกริยานั่นเองเออจบแล้วในวันนี้ยากไหมไม่ยากเลยนะใครยังไม่เข้าใจประเด็นใดก็สามารถทบทวนได้แต่ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาที่เราทุกๆคนจะต้องไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันแล้วพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วลุยเลย เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆทุกคนสำหรับบทเรียนวิชาภาษาไทยของครูอุ้มถูกใจไหมเอ่ยถ้าหากถูกใจเนี่ยสามารถกดไลค์และกด subscribe ให้ครูอุ้มได้นะครับตรงนี้เลย